เอาละครับผมสิ้นเสียงระฆังยกที่หนึ่งครับ คู่เปิดหัวรายการของเราในวันนี้ครับสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอ้าวมาดูครับ ประเดิมด้วยคู่แรกเป็นประเภทมวยคู่ผู้หญิงครับ มุมแดงครับเพลงพิฆาตสอทรงธรรมครับ เจอกับน้องข้าวปุ้นสุดสาครมวยไทยยิม สมุทรปราการกับชลบุรีครับ แม่ต้องบอกว่าสมุทรปราการกับชลบุรีนี่ก็ปากซอยกันจริงๆนะครับผมโอ้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับ มาเนี่ยครับหมัดขวาลำตัวครับเพลงพิฆาต ดูครับโอ้หมัดชุดหมัดชุดครับก็ยังรับอยู่ครับทางด้านของน้องข้าวปุ้นครับโอ้มีสวนแข้งครับแล้วถีบขวาครับเพลงพิฆาต เอาละครับเริ่มขยับเข้าหาครับน้องข้าวปุ้นมีเตะขวาครับเพลงพิฆาต ดูครับหมัดหนึ่งสองของเพลงพิฆาตครับ แม่ อาวุธนี่น่ากลัวสมชื่อเลยนะครับผมยอดพัฒน์ครับโอ้โหเพลงพิฆาตครับ ขยับเข้าหาครับน้องข้าวปุ้น แม่ในวัยสิบเอ็ดปีครับโอ้โห นี่แต่ก่อนเราทำอะไรอยู่ครับผมยอดพัฒน์ครับสิบเอ็ดปี แม่เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดปีนี่เขาหาเงินกันแล้วครับ เอาละครับก็ขยับเข้าหามองหาจังหวะครับน้องข้าวปุ้น ขยับเข้าหาครับเพลงพิฆาตและดักด้วยหมัดครับน้องข้าวปุ้น เอาละครับเริ่มเบาลงครับทางด้านของเพลงพิฆาตครับ ดูครับแลกหมัดครับมาหมดยกที่ เอาละครับมารับชมกันต่อครับในยกที่สองครับ เพลงพิฆาตสอทรงธรรมกับน้องข้าวปุ้นสุดสาครมวยไทยยิมครับ ดูครับถีบซ้ายครับ ขยับเข้าหาครับน้องข้าวปุ้นมีจิ้มซ้ายครับเพลงพิฆาต ดูครับอ้าวแลกหมัดซ้ายครับ ดูครับหมัดหนึ่งสองของเพลงพิฆาตครับพยายามสวนหมัดขวาครับจิ้มซ้ายครับน้องข้าวปุ้น มาดูครับเดินทรงข่มเลยครับทางด้านของน้องข้าวปุ้นครับโอ้โห เรียกได้ว่าทรงมวยนี่ข่มรุ่นพี่เลยครับมา ดูครับเตะขวาแรกครับ แล้วแข้งขวาไม่ถึงครับน้องข้าวปุ้น พูดถึงชื่อสุดสาครมวยไทยยิมเนี่ยวันนี้หัวหน้าค่ายก็มาด้วยนะครับผมยอนพัฒน์ครับก็พี่โอสุดสาครครับมาให้กำลังใจอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ ดูครับอ้าวหมัดหนึ่งสองครับแลกเหมือนกันครับ เตะขวาสาดออกมาครับเพลงพิฆาตแต่ว่าไม่โดนครับ แล้วยังไงครับอ้าวแลกหมัดขวาครับ ขยับเข้าหาครับน้องข้าวปุ้นมีเตะขวาครับเพลงพิฆาต แล้วเนี่ยครับหมัดขวาครับเพลงพิฆาต จิ้มซ้ายไม่ถึงครับแล้วมาสวนหมัดเหมือนกันครับทางด้านของน้องข้าวปุ้น ดูครับหมัดหนึ่งสองครับเพลงพิฆาตเตะขวาครับน้องข้าวปุ้นมีมาบวกแข้งขวาเหมือนกันครับทางด้านของเพลงพิฆาตครับจิ้มซ้ายครับเพลงพิฆาต แล้วจิ้มซ้ายครับ เอาละครับผมมารับชมกันต่อครับยกที่สามครับยกสุดท้ายครับ ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณไปทางสปอนเซอร์ผู้ร่วมสนับสนุนให้กับรายการของเราด้วยนะครับผมทางบริษัททวินสเปเชียลครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ เอาละครับมาดูครับมาเข่าขวายัดเข้าไปครับเพลงพิฆาต มี มองหาจังหวะอยู่ครับทางด้านของน้องข้าวปุ้นครับมาสวนแข้งขวาครับน้องข้าวปุ้น ดูครับเตะขาครับโอ้ยมีเอียงครับมาเจอแข้งขวาน้องข้าวปุ้นไปดอกนี้ครับอ่าแล้วถีบออกมาครับทางด้านของเพลงพิฆาตครับ แล้วยังไงครับเตะขวาครับนี่แหละครับเอาโดนหมัดขวาของเพลงพิฆาตครับน้องข้าวปุ้น มาแข้งขวาทำงานดีครับทางด้านของน้องข้าวปุ้นครับ นี่ถ้าเดินเข้าหาแล้วบวกความขยันหน่อยนะครับผมยอดนภัสครับ เตะขวาสาดออกไปเรื่อยๆครับมามีสิทธิ์เหมือนกันครับทางด้านของน้องข้าวปุ้นครับ ดูครับขณะที่เพลงพิฆาต มีทั้งหมัดทั้งแข้งครับ นี่แหละครับหมัดขวาครับ ก็ ชกค่อนข้างแม่นครับทางด้านของเพลงพิฆาต ดูครับเตะขวาครับน้องข้าวปุ้นแล้วมามี ชะงักครับทางด้านของน้องข้าวปุ้น ดูครับเดินข่มรุ่นพี่เลยครับทางด้านของน้องข้าวปุ้นครับ เพลงพิฆาตว่าไงครับถีบซ้ายต่อยขวาครับ ขยับเข้าหาครับน้องข้าวปุ้นเตะขวาไม่ถึงครับจังหวะนี้ ดูครับโอ้โหเรียกได้ว่าพี่เลี้ยงนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับ ดูขยับเข้าหาครับอ้าวเวลาที่เหลือครับจะเป็นของใครครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับดูครับหมัดหนึ่งสองแรกครับเอ้าขยับเข้าหาครับน้องข้าวปุ้นโอ้โหนี่แหละครับความขยันครับหมดยกสุดท้าย
胜的选手是 Winner Red Boxer 红方胜。依照传统。